ไอ้โต๊ะ ทำไมไม่เข้ากรง ฮะ หูเท่นะหูเนี่ย ดัดเท่าไหร่ก็แกะออกเองเนี่ย ฮะ สวัสดีครับพบกับสยามพิบูคลับนะครับ ก็เพลินๆนะครับผมเช่นเคยนะครับ เมื่อกี้วิ่งชนพัดลมครับ ไม่รู้เป็นไงบ้าง ยังไม่ได้เปิดเลย ชนทีแม่ง กระชากสายไฟล้มทั้งหมดเลย พัดลมแต่ละตัวก็โอ้ตาย ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมไม่ไปนอน ไปนอนไป พวกพี่ๆเขาก็เข้ากรงหมดแล้วเนี่ย หืม ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้ก็วิ่งชน พัดลมแอร์ ไม่รู้สายขาดหรือเปล่าเนี่ย นี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ อยู่ร้านไอ ร้านขายของยี่สิบบาทนะครับผมเขาขายอยู่นะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ประมาณ อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท ก็เขาจะต่อปลั๊กพ่วงให้เลยนะครับ นะครับผมถ้าแบบ อืมสายมันสั้นก็บอกเขาเขาเปลี่ยนใหม่ให้ได้นะฮะ พัดลมนี้นะครับ อืม ใช้ดีครับผมทน ครับก็กินไฟหน่อยหนึ่งแต่ว่าความทีความถี่ความเย็นเนี่ยมันจะละเอียดจะละเอียดกว่าพัดลม อะไรอ่ะ ไปเข้ากรงไปลูกไป นู่นนะ เปิดรอแล้ว หืม เขานอนหมดแล้ว ยุ่งอะไรกับเขา หืม ไม่เอาไม่ยุ่ง หูนี่ม้วนอยู่เลยนะครับ ดัดแล้วมันมันแกะออกครับผมผมไว้เบอร์ยาวที่สุดละ บางบางบางช่วงก็ตั้งนะครับ เวลามันแบบ ทำหน้าตึงๆมันจะม้วนเขา แต่ถ้าถ้าทำหน้าแบบปกติมันจะตั้งให้อยู่ แต่อันนี้ถือว่ายาวที่สุดแล้วนะครับผมให้ให้หมอตัดเบอร์ยาวที่สุดแล้วครับ ใช้บล็อกครับผมตัดยาวมากไซส์นี้ เปื้อนนะนะหางเปื้อนน้ำเนี่ย มาขอมืออะไรเรามานั่งตรงนี้มา ห้าเดือนแล้วนะ อะไร อืม นี่ครับดูหู <laughs> ดูหู มันจะลากน้ำลงมาแล้วเนี่ย จะลากลงมาทำไมเนี่ยฮะ ลากลงมาทำไมโอ้ยหานี่เนาะ เออ ไป เข้าไปได้แล้ว กำลังซนครับผมกำลังแบบ กัดนู่นกัดนี่เลยนะครับนี่ขอมือเหรอมือให้พ่อเหรอเออเก่ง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  อืม ไม่กง ไม่กงไม่กวาดนี่แบบ พังหมดนะครับ อืม กำลังแบบ กำลังแบบเป็นเป็นเด็กกำลังซนนะครับ กำลังซน ห้าเดือน เป็นออกแบบสีฟอนต์นะครับสีฟอนต์ปากมอมดำ สีฟอนต์ ปากมอมดำ อืม นั่งลงดินั่งลงดิ เร็วเร็วเร็ว มันจะได้ถ่ายดีๆอ่ะนี่เนี่ยก็มา ประจบเนี่ยมันมองกล้องมองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นตัวเองเนี่ย เอ้ย <laughs> ดูหูครับ อย่างฮา นี่ ต้องตั้งอย่างนี้ครับ นี่ ต้องตั้งอย่างนี้ครับเนี่ยต้องตั้งอย่างนี้ ดัดไว้แล้วมัน มันล้มครับ มันแกะออก มันรู้ดีไอ้ห่าเนี่ย แกะออก งับเนี่ย อะไรล่ะ นิสัยไม่ดี เถียงอีก เถียง เถียง เถียงอีก ไปแล้วแล้ว ไม่ต้องเถียง <laughs> ขี้เล่นครับตัวนี้ขี้เล่นมาก ไปไปพอแล้ว เออนั่งเก๊กรอ เก๊กรอเลย อะไร ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะครับ เปิดแอร์ก็ อุณหภูมิก็แบบช่วงนี้ก็หนาวนะครับผมใครที่ ดูแลเด็กๆนะครับผม ก็ระวังด้วยนะครับผมช่วงลมช่วงอะไรครับผมช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับนะ หมาเป็นไข้ได้ง่ายนะ หมาเป็นไข้ได้ง่ายนะครับต้องดูแลดีๆนะครับ อากาศหนาวนะครับผม อากาศหนาวก็ หา พวกผ้าพวกอะไรปิดนะครับผมถ้าใคร ให้พักอยู่ในกรงในอะไรนะครับผมว่า มัดตรงที่มันบังลมหน่อยก็ดีนะครับผมกลางคืนมันเย็น ไปพอแล้วไปเข้ากรงไป ก็เพื่อนๆครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็แนะนำนะครับผมผมได้นะผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมใต้คลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ มีอะไรก็เข้าไปคุยแล้วก็แชทพูดคุยกันได้นะครับผม YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น เพจ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ Facebook หลักก็ได้นะครับ ไปไปเถอะไปเร็วๆนอนเล่นอะไรเนี่ยมาเร็ว ไปเร็วๆโต๊ะ เถียงอีก ขี้เถียงครับ กำลังเล่น อ่ะไป อ่ะไปเข้าไป ทางนี้ ทางนี้ เออ เข้าไป พอแล้ว ลงมาทำไม มา เร็วๆอ่ะไป โอ้ยไป โอเคครับผมสวัสดีครับ